สวัสดีครับ วันนี้ พามาชม พระผง พระพิฆเนศ รุ่นรวยเฮงดี วัดเชิงเลน จังหวัดนนทบุรี เป็นพระพิฆเนศนั่งเต็มองค์ เป็นเทพในศาสนาฮินดู เป็นอีกหนึ่งที่พึ่งทางใจของคนไทยหลายๆคน ถือเป็นเทพเจ้าที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน มีความเชื่อว่า องค์พระพิฆเนศ จะช่วยขจัดอุปสรรคทั้งปวง อีกทั้งยังช่วยให้ประสบความสำเร็จ สุขสมหวังดังปรารถนา เป็นมหาเทพผู้ ทรงภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ สามารถบูชาได้ง่าย เป็นที่นิยมของคนไทย ตามประวัติพระพิฆเนศนั้น เป็นเทพเจ้า ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นผู้อุปถัมภ์ ศิลปวิทยาการ ทุกแขนง ทำให้ผู้บูชา เป็นฐานะบรมครู แห่งความสำเร็จตามคติพราหมณ์ ยังช่วยให้การงานเจริญก้าวหน้า ค้าขายร่ำรวย อีกทั้งโชคลาภ วันนี้ก็พามาชม พระพิฆเนศรุ่นรวยเฮงดี วัดเชิงเลนจังหวัดนนท์ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ